ตรวจมะเร็งปากมดลูก และต้านภัยมะเร็งเต้านม ปีงบประมาณ 2565 ผู้รับผิดชอบโครงการ ดิฉันนางสาวอภิญญาแสงจินดารัตน์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ วัตถุประสงค์โครงการ เพื่อให้ประชาชนอายุ 30-60 ปีได้รับการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งปากมดลูก เพื่อให้ประชาชนหญิงตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งปากมดลูก เพื่อค้นหาผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูก และผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในการเสริมสร้างพฤติกรรมการป้องกันโรค และการสร้างกระแสและให้ความสำคัญในการตรวจมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านม เพื่อให้สตรีอายุ 30 ปีขึ้นไปได้มีความรู้ในการตรวจเต้านมด้วยตนเอง เพื่อให้ผู้ที่มีผลการตรวจผิดปกติ ได้รับการส่งต่อและวินิจฉัยโดยแพทย์และติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องทันท่วงที กลุ่มเป้าหมาย สตรีกลุ่มเป้าหมายตรวจมะเร็งปากมดลูกอายุ 30-60 ปีจำนวน 1,000 ราย กลุ่มเป้าหมายตรวจมะเร็งเต้านมอายุ 30-70 ปี 80% จากประชากร 2,372 ราย ตัวชี้วัดความสำเร็จโครงการ สตรีกลุ่มเป้าหมายอายุ 30-60 ปีจำนวน 1,000 ราย ผ่านการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก และตระหนักเห็นความสำคัญของการตรวจคัดกรอง สตรีกลุ่มอายุ 30-70 ปีจำนวน 1,946 ราย คิดเป็น80%ของกลุ่มเป้าหมายได้มีความรู้และทักษะในการตรวจเต้านมด้วยตนเอง การดำเนินงานจัดทำโครงการเพื่อขออนุมัติ จัดประชุมชี้แจงเจ้าหน้าที่ในรพ.สต.และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในเครือข่ายเพื่อวางแผนในการดำเนินงาน สำรวจสตรีกลุ่มเป้าหมายอายุ 30-70 ปีเพื่อขึ้นทะเบียน เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการตรวจ ประสานงานกับบุคลากรที่เกี่ยวข้อง จัดรณรงค์ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก ดำเนินการตรวจคัดกรองและให้ความรู้ในการตรวจเต้านมด้วยตนเองได้อย่างถูกต้อง บันทึกผลการปฏิบัติงานลงใน JCHCIS สรุปผลการดำเนินงาน งบประมาณที่ใช้ในการดำเนินโครงการ 24,000 บาทถ้วน กิจกรรมที่ 1 สตรีกลุ่มอายุ 30-60 ปีจำนวน 1,000 คนผ่านการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งปากมดลูกและตระหนักเห็นความสำคัญในการตรวจคัดกรอง ผลการดำเนินงาน กลุ่มเป้าหมายจำนวน 84 ราย ผ่านการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งปากมดลูกและตระหนักเห็นความสำคัญของการตรวจคัดกรอง กิจกรรมที่ 2 สตรีกลุ่มอายุ 30-70 ปี จำนวน 1,946 ราย ได้รับความรู้และทักษะในการตรวจเต้านมด้วยตนเอง ผลการดำเนินงาน กลุ่มเป้าหมายสตรีอายุ 30-70 ปี จำนวน 1,946 ราย คิดเป็นร้อยละ 80 ของกลุ่มเป้าหมาย ได้รับความรู้และทักษะในการตรวจเต้านมด้วยตนเอง
โครงการเด็กปฐมวัยฟันสวยยิ้มใส ปี 2565 ผู้รับผิดชอบโครงการดิฉัน นางสาวภัทรวรรณช่วยชูหนู เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขปฏิบัติงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพันวาล วัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้ปกครองครูพี่เลี้ยงมีความรู้ในการดูแลสุขภาพช่องปากเด็กปฐมวัย เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีทักษะในการแปรงฟันได้ถูกวิธี 2. เพื่อกระตุ้นให้ผู้ปกครองครูพี่เลี้ยงมีทักษะต่อการมีสุขภาพช่องปากที่ดี ส่งผลให้เด็กปฐมวัยได้รับการทำความสะอาดช่องปากและการแปรงฟันโดยผู้ปกครองที่ถูกวิธี เป้าหมายประกอบด้วย เด็กปฐมวัยจำนวน 320 คน ผู้ปกครองจำนวน 320 คน และครูพี่เลี้ยงจำนวน 16 คน ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ ผู้ปกครอง ครูพี่เลี้ยง มีความรู้และทักษะในการดูแลสุขภาพช่องปากเด็กปฐมวัยอย่างมีประสิทธิภาพ กลวิธีในการดำเนินงานประกอบด้วย การจัดทำโครงการเด็กปฐมวัยฟันสวยยิ้มใส ปี 2565 2. การประสานงานติดต่อผู้เกี่ยวข้อง 3. การประชาสัมพันธ์เพื่อชี้แจงโครงการ 4. การดำเนินการตามโครงการที่วางไว้ โดยจะแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือส่วนที่ให้เป็นการให้ความรู้กับการฝึกแปรงฟันแบบลงมือปฏิบัติและเคลือบฟลูออไรด์วานิช 5. ประเมินผลโครงการและคืนข้อมูลกลับสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก งบประมาณที่วางไว้ 48,000 บาท ใช้จริงตามโครงการ 48,000 บาท สรุปผลโครงการตามตัวชี้วัด กิจกรรมที่ 1 การให้ความรู้กลุ่มเป้าหมายในการดูแลสุขภาพช่องปาก ผลการดำเนินกิจกรรม ผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 320 คน 2. ฝึกผู้ปกครองแปรงฟันให้เด็กปฐมวัย ผลการดำเนินกิจกรรม ผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 320 คน และสามารถปฏิบัติได้ จุดเด่นของโครงการ ทางโรงเรียนให้การสนับสนุนโครงการเป็นอย่างดี นักเรียนกลุ่มเป้าหมายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ เลยทำให้โครงการของเราดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณค่ะ โครงการส่งเสริมทันตสุขภาพและป้องกันโรคในช่องปาก สุขวิทยากลุ่มวัยเรียน ดิฉันนางสาวภัทรวรรณช่วยชูหนู เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขปฏิบัติงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพันวาล วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ในการดูแลสุขภาพช่องปากที่ถูกต้อง 2. เพื่อให้นักเรียนได้รับการตรวจสุขภาพช่องปาก ส่งเสริม ป้องกัน รักษา และส่งต่อในรายที่มีปัญหา 3. เพื่อให้นักเรียนได้รับการเคลือบฟลูออไรด์วานิชป้องกันฟันผุ เป้าหมาย นักเรียนจำนวน 940 คน ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ 1. นักเรียนมีความรู้ในการดูแลสุขภาพช่องปากที่ถูกต้อง 2. นักเรียนได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากส่งเสริมป้องกันรักษาและส่งต่อในรายที่มีปัญหา 3. นักเรียนได้รับการเคลือบฟลูออไรด์วานิชป้องกันฟันผุ กลวิธีในการดำเนินงาน 1. จัดทำโครงการส่งเสริมทันตสุขภาพและป้องกันโรคในช่องปากสุขวิทยากลุ่มวัยเรียน 2. ประสานงานติดต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง 3. ประชาสัมพันธ์ ชี้แจงโครงการ 4. ดำเนินงานตามโครงการที่วางไว้ โดยโครงการได้จัดขึ้นที่โรงเรียนบ้านบางไม้แก้วประชาสามัคคี ในโครงการจะมีการเชิญวิทยากรมาร่วมให้ความรู้ และตรวจสุขภาพช่องปากเคลือบฟลูออไรด์วานิชในกลุ่มเป้าหมาย 5. มีการประเมินผลโครงการและคืนข้อมูลกลับสู่โรงเรียน งบประมาณของโครงการที่วางไว้ 32,800 บาท ใช้จริง 32,800 บาท ตามแผนโครงการที่วางไว้ สรุปผลโครงการตามตัวชี้วัดกิจกรรมที่ 1 การตรวจสุขภาพ ส่งเสริมป้องกันรักษาและส่งต่อรายมีปัญหา ผลการดำเนินกิจกรรม นักเรียนได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากเคลือบฟลูออไรด์วานิชจำนวน 940 คน 2. นักเรียนได้รับการเคลือบฟลูออไรด์วานิชป้องกันฟันผุ ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รับการเคลือบฟลูออไรด์วานิชป้องกันฟันผุจำนวน 940 คน จุดเด่นของโครงการ ทางโรงเรียนให้การสนับสนุนโครงการเป็นอย่างดี นักเรียนกลุ่มเป้าหมายให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทำให้โครงการของเราดำเนินการประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพค่ะ
โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก 0-5 ปี 2565 ผู้รับผิดชอบโครงการนางสาวเกษราธรรมจง ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุข ปฏิบัติงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพันวาล วัตถุประสงค์ เด็กอายุ 0-5 ปีมีพัฒนาการที่สมวัย ส่งเสริมและสนับสนุนให้บิดามารดามีความรู้และทักษะการอบรมเลี้ยงดู เพื่อมีพัฒนาการที่สมวัย เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการส่งเสริมให้บิดามารดาเลี้ยงดูและส่งเสริมพัฒนาการที่สมวัย เป้าหมายเด็กอายุ 0-5 ปีในเขตรับผิดชอบทั้ง 10 หมู่บ้าน จำนวน 637 คน กลวิธีดำเนินงาน จัดทำโครงการเสนอของงบประมาณ จัดอบรมแกนนำ ครูพี่เลี้ยงศูนย์เด็กเล็ก จัดกิจกรรมการรณรงค์การตรวจพัฒนาการทั้ง 10 หมู่บ้าน ระยะการดำเนินงาน 4-8 กรกฎาคม 2565 งบประมาณได้จัดทำโครงการตามปีงบประมาณ 35,925 บาท ซึ่งได้จัดทำโครงการตามแผนงบประมาณจริงขอบคุณค่ะ โครงการพัฒนาศักยภาพฟื้นฟูผู้ดูแลผู้พิการ ปี 2565 ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวเกษราธรรมจง ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน ปฏิบัติงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพันวาล วัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้พิการในชุมชนได้รับการดูแลเพื่อส่งเสริมสุขภาพ และฟื้นฟูร่างกายได้อย่างถูกต้องตามเกณฑ์โดยมีแกนนำที่ผ่านการอบรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้พิการในชุมชนให้ความสำคัญต่อการดูแลสุขภาพของตนเอง และมีความรู้ในการดูแลสุขภาพ ลดอันตรายและลดความพิการให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการจัดการปัญหาสุขภาพ เพื่อให้แกนนำหมอครอบครัวได้รับการอบรมฟื้นฟู ความรู้ในการดูแลสุขภาพของผู้พิการ เป้าหมายผู้พิการในเขตรับผิดชอบทั้ง 10 หมู่บ้านจำนวน 192 คน ระยะการทำงาน 11-15 กรกฎาคม 2565 กลวิธีดำเนินงาน จัดทำโครงการเสนอของงบประมาณ จัดอบรมแกนนำ ลงติดตามเยี่ยมบ้านผู้พิการทั้ง 10 หมู่บ้านพร้อมแกนนำและคณะเจ้าหน้าที่รพ.สต.บ้านพันวาล งบประมาณได้จัดทำโครงการตามงบประมาณ 34,200 บาท ซึ่งได้ทำโครงการตามแผนงบประมาณจริง ขอบคุณค่ะ